เห็นหลายคนช่วงนี้เครียดกันจังเลยครับ ผมมีหนทางคลายเครียดครับ เพิ่งคุยเรื่องนี้กับนักเรียนหลาย ๆ คนครับ แล้วก็เป็นเรื่องน่าแปลกใจมาก จนต้องมาพูดกันในประเด็นนี้ครับว่า หลายๆคนมาเรียนที่ MHA Art and Craft ครับ มาเพราะคุณหมอให้มาคลายเครียดครับ ก็รู้มานานแล้วนะครับว่าสิ่งที่เราสอนเนี่ยมันได้บริหารสมองสองข้างครับ ผมเคยได้ยินนักวิชาการหลาย ๆ คนบอกว่าอยากเลี้ยงลูกให้ดีให้เก่งเนี่ยต้องให้เขาได้บริหารทั้ง ไอ คิว และ อี คิว การที่ได้เย็บหนัง ค่อยๆ ปราณีตบรรจง คือการบริหารสมองสองด้านให้สัมพันธ์กันนะครับ และในขณะเดียวกันเนี่ยครับสิ่งที่ตามมาสมองได้ทำการรีแลกซ์ไปด้วยในตัว ค่อนข้างจะเป็นวาระเร่งด่วนครับ เพราะว่าเรื่องการเมืองเราเครียดเหลือเกินครับ มาพักผ่อนสมองกันครับ เรามีคอร์สคลายเครียดครับ เราออกแบบคอร์สขึ้นมาสำหรับคนที่มีเวลาน้อย แต่อยากจะได้รับการบำบัดโดยเร่งด่วนเลย ก็คือคอร์สระยะสั้นครับ ตอนนี้เรามีทั้งสั้นชนิดที่ว่าเรียน สอง ชั่วโมงเสร็จ เรามีคอร์สที่ยาวมาหน่อยก็คือเรียน สี่ ชั่วโมง มาทดลองครับว่าบำบัดจริง ๆ หรือเปล่า มาสมัครดูก่อน เพราะหลาย ๆ คนที่มาเรียนกับเราอ่ะคลายเครียดด้วยคอร์สระยะยาวครับ หายเครียดมีอาชีพติดตัว ได้เงิน ใคร ๆ ก็บอกครับอาชีพที่เราทำแล้วมีความสุข มันก็เหมือนมีวันพักผ่อนทุกวัน มาที่ MHA Art and Craft นะครับ